อ่านะครับนักเรียนวันนี้นะครับ จะเป็นการฝึกให้พวกเราได้ ปฏิบัติลงมือปฏิบัติของจริงจากการที่เราเรียนทฤษฎีมา ในเรื่องของการใช้เครื่องมือช่างเบื้องต้นนะครับ ซึ่งวันนี้ จะ เป็นการสาธิต นะครับ และลงมือปฏิบัติในเรื่องของการใช้สว่านไฟฟ้า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย สว่าน เปลี่ยนจากไฟฟ้ามาเป็นแบตเตอรี่ แต่ยังคงอันตรายเหมือนเดิม เข้าใจไหมครับ ดังนั้นหลักของการใช้เครื่องมือพวกนี้ เราเน้นในเรื่องของอะไรครับ อ่า ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยดังนั้น ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันปลอดภัยยังไง เราต้องมีความรู้เบื้องต้นด้วย ว่ามันใช้งานอย่างไร นะครับ อันนี้ตัวนี้เรียกว่าสว่านตัวนี้แบตเตอรี่ นะครับ ก่อนที่เราจะใส่แบตเตอรี่ไป นะครับ นักเรียนมาดูนะครับ อย่างที่ครูอธิบายไปครั้งที่แล้ว มันมีตัวปุ่ม safety นะครับ ถ้าเรากดแบบเนี้ย เราไปกดปุ๊บ มันจะเครื่องมันจะทำงาน แต่ถ้าเรากดกลับหรือล็อกไว้ เรากดเครื่องมันก็จะไม่ทำงาน เข้าใจไหมครับ พอใช้เสร็จ พอเราจะใช้เรากดลงไป พอใช้เสร็จเรากดกลับ กดกลับจะอยู่ฝั่งนี้ ให้มาแค่ครั้งเดียว นะครับ ถ้าเรากดสองครั้ง มันจะกลายเป็นอีกด้านหนึ่ง ฝั่งนี้หมุนเข้า ฝั่งนี้กดเนี้ยหมุนเข้า นะครับ กดฝั่งนี้สุด กดได้สุด หมุนออก ขันน็อตออก เข้าใจไหมครับ ระบบจะมีอยู่สองระบบ คือขันเข้ากับขันออก อยู่ที่เราต้องการจะขันเข้าหรือขันออก นะครับ ทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จทุกครั้งให้นักเรียนกดให้มันกลับมาให้กึ่งกลาง ทั้งสองข้าง กดครั้งเดียวมันก็จะเข้ากึ่งกลาง แต่ต้องกดอีกด้านหนึ่งนะ กดกันคนละด้าน ถ้าใช้ด้านขวา ใช้ด้านขวากดด้านซ้าย ใช้ด้านซ้ายกดด้าน ขวา เพื่อเป็นการ safety เข้าใจไหมครับ อ่าทีนี้มาดู หัวน็อตวันนี้สิ่งที่เราจะทำก่อนอันดับแรกคือการฝึก ขันน็อตตรงนี้ออกมานะครับ เบื้องต้น โดยที่เราจะต้องใส่ตัวนี้ครับ ตัวบล็อก น็อตนะครับ ตัวบล็อกน็อตเนี่ยจะต้องมี แต่ถ้าเราเจาะ เราไม่ต้องใส่บล็อก เราใส่หัวได้เลย นะครับ นักเรียนเห็นไหม ข้างหลังเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีดำไว้สำหรับเจาะอะไรครับ เจาะไม้ สีเทาเจาะปูน นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเจาะได้ทั้งไม้และปูน มีความแรง ถ้าแบตเตอรี่แรงพอ นะครับ เราก็ดูเบอร์ เนี่ย เขาจะเขียนมาให้แล้วว่าเราจะใช้เบอร์อะไรจะใช้รูเล็กรูใหญ่ใช้ขนาดเล็กขนาดใหญ่อยู่ที่เราอยู่ที่งานของเราเข้าใจไหมครับซึ่งวันนี้เราจะยังไม่ใช้หัวนี้ เราจะมาใช้หัวน็อตนะครับ น็อตแต่ละเบอร์ก็เหมือนกันให้เราดูงานของเราก่อน ว่าวันนี้น็อตของเราเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย มันเป็นงานเบอร์อะไร มันเป็นหัวเล็กหรือหัวใหญ่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ถอดมาก่อน เริ่มจากตัวแรกนะครับมันเป็นหัวสี่แฉกใช่ไหม ใช้หัวแฉกเดียวได้ไหม ไม่ได้นะครับเราก็ลองใส่ไปก่อน ลองใส่แล้วลองหมุนดูอ้าวโอเคถ้ามันแน่นแบบนี้แสดงว่าใช้ได้เข้าใจไหมครับนั้นเราก็เลือกเบอร์นี้ เข้าใจยังหลักการง่ายๆนะครับถ้าเรายังไม่ เรายังไม่มีความรู้หรือเท่าไหร่เราให้เราวัดเลยนะครับวัดจากของจริงนะครับ อ่ะทีนี้มาเรื่องของการต่อทีนี้ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไป ให้เอา นี้นะครับใส่เข้าไปในบล็อกก่อนตัวบล็อกเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็ก มันจะดูด นะครับพอใส่เข้าไปถูกล็อกมันมันก็จะดูดแน่น เราสามารถถอดได้แต่ต้องใช้แรงเข้าใจไหมครับ ทีนี้ใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับนักเรียนดูนะเดี๋ยวจะให้ทำนะครับ เราต้องตั้งให้มันตรงแล้วก็ค่อยๆหมุน ให้นักเรียนนะครับหมุนเข้าหาตัวเองนั่นคือการหมุนเข้า สำคัญล็อกให้แน่นหมุนให้แน่น ให้แบบว่าหมุนจนแบบว่าเรามีความรู้ว่ามันหมุนต่อไปไม่ได้แล้ว นะครับนั่นคือแน่นแล้ว ถ้าไม่มั่นใจก็ลองดึงอีกทีหนึ่ง นี่คือแน่น ถ้าไม่แน่นเวลาเรากดใช้ มันอาจจะเกิดอะไรเกิดขึ้น หลุดเป็นอันตรายไหม อันตรายนะครับอ่ะทีนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับ แค่นี้ ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ กด ปลด safety ใช่ไหม อ่าทีนี้งานที่เราจะทำคืองานที่เราจะเอาออกมาถูกต้องไหมครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะครับเคลียร์อุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราจะทำที่โกยนะ อ่านะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับ เวลาทำให้นักเรียนเนี่ยอย่าไปกลัวนะครับ ต้องกดให้แรง เข้าใจไหมครับกดมือเข้าไปให้แรงไม่ใช่ทำเบาๆแล้วกลัวมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เข้าใจยัง นะครับทีนี้เราจะเอาน็อตออกมา กดทางด้านซ้ายก่อน ให้กดเข้าไปนะครับ เอามือ นะครับกดไม้ไว้นะครับ แล้วเรากดแล้วเราปล่อยเลยเราไม่ต้องกดตลอด เห็นไหมน็อตออกไหม อ่านะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นไหมอันนี้น็อตหักเพราะอะไรเพราะมันเป็นสนิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเข้าไปนะครับ อ่านี่ก็หลุดออกมาเห็นไหม อันตรายไหม ไม่อันตรายนะครับทีนี้เราเปลี่ยนน็อตใหม่ได้ไหมแบบนี้ เปลี่ยนได้ไหมครับเพราะว่าของเก่าของเดิมมันขึ้น สนิมมันจะใช้ต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับอ่ะสมมติเปลี่ยนนะครับทีนี้เรามาใช้น็อตตัวใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองฝึกเจาะนะครับอันดับแรกวันนี้นะครับทุกคนจะต้องได้ฝึกในการ ขันน็อตเข้าไป เข้าใจยังอ่า เราจะไม่ใช้รูเดิมนะ อ่านะครับ การเจาะตรงนี้นะครับนักเรียนใส่ไป นะครับมันก็จะอยู่นะครับ หรือไม่ถ้านักเรียนกลัวนะครับ อ่ะ เราจะใช้เรากดมาฝั่งนี้ นะครับจ่ออย่าเพิ่งกดนะจ่อไว้ก่อน อ่าค่อยๆพอมั่นใจแล้วค่อยเพิ่มแรงเพิ่ม speed แล้วกดกดหัวลงไปด้วย กดหัวลงไปด้วยแล้วค่อยๆกดเห็นไหมครับง่ายกว่าการใช้ไขควง มือไหม อ่าง่ายกว่านะครับ อย่าตกใจอย่างเดียวสิ่งสำคัญคือห้ามตกใจ เข้าใจไหมครับ อ่ะใครจะมาเป็น ทดลองคนแรก อ่ามา อ่า มาตรงนี้มาตรงนี้อ่ามาตรงนี้ อ่า อ่ามาตรงนี้ครับ อ่ะ อ่าเดี๋ยวเสียบเสียบไม้ให้ด้วยอ่า อ่า อ่านะครับอ่ะเริ่มต้นตอนตอนนี้ครูปลด safety ให้แล้วเห็นไหมถ้าเรากด safety เรากดมันจะเครื่องจะทำงานไหม ไม่ทำงานนะครับอย่าลืมนะครับห้ามหันเข้าหาตัว อันตรายเกิดขึ้นได้เหมือนปืนเลยห้ามหันเข้าหาหาตัวนะครับอ่าหยิบ อ่านี่น็อตเอา ฝึกเจาะอันดับแรกทำยังไงดูนะครับ อ่ากดกด safety อันนั้นอันนั้นขันออกครูอันนั้นขันออก อ่า ค่อยๆกด อ่าพอเห็นไหมอ่าตบมือให้เพื่อนด้วย อ่าเห็นไหมครับ ง่ายไหม อ่าทีนี้ครูต้องการคนเอาออกครับผู้หญิงขออาสาผู้หญิงครับ มา เพตตี้มาอ่าขอไมค์ให้เพตตี้ด้วย อ่าอ่ามาตี้มามาฝั่งนี้ได้เอาฝั่งนี้ได้ อ่ามา ตอนนี้ครูกด safety แล้วอ่ะ นะครับ เอาหนีบเองหนีบเองหนีบไว้ที่คอเสื้อ อ่ะ พร้อมยัง เปตตี้พร้อมไหม หนีบไว้หนีบไว้ กดอ่าแล้วก็หนีบไว้เนี่ยเออแล้วก็หนีบไว้ อ่ะไม่ต้องก็ได้อ่ะไว้ตรงนี้อ่ะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะถือตอนนี้ครูกด safety อยู่นะ อ่ะสิ่งสำคัญจับจับให้แน่นเลย นะครับแต่นิ้วชี้อย่าเพิ่งไปแตะมันแค่นั้นเองถ้านิ้วชี้ไม่ไปแตะ เราไม่กด safe ออกมันก็ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นกล้าจับนะครับอ่าจับให้แน่น จับให้แน่นก่อนอ่าจับให้แน่น อ่าทีนี้กด safety จะเอาออกฝั่งไหน อ่า อย่าจิ้มเข้าตาตัวเองไม่ได้นะอันตรายนะครับเมื่อกี้ที่นักเรียนถือมาแบบนี้อันตรายนะ ถ้าเกิดเรากดเมื่อกี้กด safety แล้ว กดใช้งานแล้ว มันไม่ safe แล้วนะครับเนี่ยพอถ้าเกิดว่าเพื่อนเผลอหรือว่าเราเผลอเมื่อกี้อาจจะจิ้มจิ้มได้ไหม เออนั้นบอกแล้วว่าให้นึกถึงความปลอดภัยให้หัวลงพื้นอยู่ตลอด ห้ามหันเข้าหาตัวนะครับ อ้าว ค่อยๆค่อยๆกด โอเคได้อ่ะตบมือเพื่อนหน่อยอ่า อ่าเห็นไหม ง่ายไหม อ่าแพตตี้เห็นแล้ว มาอยากจะ ลองดูใช่ไหมเอามาดู อ่ายากไหม ไม่ยากอ่ามาอ่าตอนนี้ครูกด save ไว้ให้แล้วอ่า นะครับอ่า อย่าหันเข้าหาตัว อ่ากดปึ๊กเอามือมือไหนมือจับจับจับก่อนจับไม้ด้วยจับไม้ไว้เพื่อไม่ให้มัน ขยับ อ่าค่อยๆให้ลงล็อกอันดับแรกให้ลงล็อกอ่าค่อยๆกล้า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  อ่ากดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยโอเคตบมือให้เพื่อนครับผม อ่ากดปลดล็อกด้วยปลด safe โอเค แบบนี้ก็จะไม่อันตรายเข้าใจยัง อ่าทีนี้นะครับเมื่อกี้เราฝึกแล้วนะ ถือว่าเราทำเบื้องต้นเป็นนะครับทีนี้งานของเรานะครับส่งตัวแทนมาสามคน ส่งตัวแทนครับอ่าผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสอง ครูอยากจะเน้นผู้หญิงเพราะ ในชีวิตจริงผู้หญิงเราก็ต้องทำได้ อ่าครับขอขอผู้หญิงสองคน อ่ามา อ่านะครับ อ่าเจาะตรงนี้อ่าผู้หญิงมาเร็วมาแพตตี้ก็ได้มา อ่าถึงกับดมยาดมเลยนะครับ อ่า อ้าว เจาะนะครับ นะครับเข้าไปอย่างนี้นะ อ่าทำที่โกยนะครับเอา นี่นี่ กดเอาช่วยช่วยช่วยเพื่อน อ่าช่วยเพื่อน ดูดิว่าจะทำได้ไหม อ่ากดไว้กดไว้ กดแรงๆค่อยๆค่อยๆอ่าค่อยๆเอาอีกตัวหนึ่ง ดูนะตอนนี้ไม้แตกนะต้องค่อยๆนะ ตอนนี้อ่าเราเราอยากเจาะทีเดียวเราต้อง เราต้องค่อยๆผ่อน อ่าค่อยๆค่อยๆงานนี้อย่าอย่าอย่ารีบร้อนใจเย็นๆ อ่าดูนะครับว่านักเรียนจะทำได้ไหมนะครับ ทุกคนลุ้นนะครับลุ้นนะครับ อ่ากดกดลงไปเลยกดลงไปเลย โอเค อ่าอ่าไม่ อ่าถือว่า ได้ไหม อ่า ย้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งข้างในนะครับ แต่ถ้ามันแตกแบบนี้ เราจะต้องมีวิธีการอย่างไรบ้าง อ่ะ อ่า
ทากาวให้น้องติด
อ่า ตรงนี้ตรงนี้ อ่าอย่าอย่าให้อย่าอย่าให้รอยแตกเดิมรอยแตกเดิมมันจะเพิ่มรอยแตกอ่า ค่อยๆค่อยๆทำ โอเค โอเคได้ได้อ่า ไปก่อนได้ไหมเจาะได้ยังยัง เอา พอพอ อ่าได้ไม่ได้ อ่า ถ้ามันแตกไปนี้ทำยังไงได้มั่ง เราต้องหาไม้เห็นไหมมาดาม นะครับเราต้องหาไม้มาดามนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะต้องหาไม้มาดามตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคถือว่านักเรียนใช้ได้ทำได้นะของจริงอ่ะปลด safety ด้วยอย่าหันหาเพื่อน โอเคว่าวางเลยอ่าปลด อ่ะถ้าปลดแบบนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ให้เข้ากึ่งกลางแล้วเราลองกดกดด้วยว่าเราได้กดได้จริงยังนะครับแล้วก็ตั้งนะครับ โอเคนะครับถือว่า เกือบจะสำเร็จนะครับเนื่องจากไม้ไผ่เนี่ยมันมีความอ่อน และมันเป็นไม้ไม้ไผ่ที่ แก่แล้ว นะไม่ใช่ไม้ไผ่สดดังนั้นการทำตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะแตกได้ ทีนี้ ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องทำยังไง ดาม เออเอาไม้มาดามหาไม้เนื้อแข็ง นะครับสองท่อนประกบติดกัน ข้างในข้างนอก แล้วเราก็ยิงน็อต เท่านี้เราก็จะใช้ได้เข้าใจไหมครับ อ่าสำหรับวันนี้ คิดว่ายากไหม
ไม่ยาก
อ่า สะดวกกว่าเมื่อก่อนไหม สะดวกกว่าการใช้ไขควงมือไหม สะดวกกว่าการใช้ไขควงไฟฟ้าที่ต้องเสียบปลั๊กไหม อ่านะครับอันนี้ แต่หัวใจสำคัญของมันคือเราจะต้อง ยึดหลักอะไรครับ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย เข้าใจไหมครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ตบมือให้ตัวเองด้วยครับผม อ่า อ่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เวลาเราจะเก็บ สมมติทำเสร็จแล้ว เก็บรักษายังไงครับ เอาเอา มา อ่า อ่าเรามีกล่องเครื่องมืออยู่ตรงนี้ เก็บให้ถูกนะ เมื่อเป็นช่าง เมื่อเป็นช่างเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย สมมติเสร็จงานแล้ว
แต่มึงที่ลื่นมือลื่น
ไม่ถอดได้เลยนะดึงดึงออกมาได้เลย อ่า
มือมันลื่น
ใส่อันนี้ก่อน
มึงที่มือมันลื่น
อ่า อันนี้เก็บใส่กล่อง นะครับ เก็บไปเรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้ยังไม่ปิด เอาลงเอาลงอันนี้เอาลงอ่า ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเราเราก็เก็บใส่กล่องแบบเนี้ย นะครับเสร็จกระบวนการ นะครับ ในเรื่องของการใช้เครื่องมือ เราใช้เราต้องดูว่าเราจะใช้งานประเภทอะไร ใช้เสร็จ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกที่เราจะหยิบใช้ในครั้งต่อไปโดยการเก็บเข้า ที่ให้เรียบร้อย ถ้าเราใช้เสร็จเราตั้งเพ่นพ่านเลยได้ไหมครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับพอครั้งต่อไปเวลาเราจะหา หาไม่เจอหรือบางทีเราอาจจะไปเดินสะดุด ใช่ไหมครับซึ่งเครื่องมือพวกนี้มันแหลมไหม มันคมไหมอ่าถ้าเกิดว่าเราไปสะดุดเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอันตราย โดยไม่คาดคิดได้นะครับนั้นก็ฝากนักเรียนไว้นี่คือขบวนการที่ ใช้เครื่องมืองานช่างมีนักเรียนคนไหนมีคำถามบ้างไหมครับ ปิ๊บ มีไหมครับเพราะตอนนี้นะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีวันนี้เราเรียนปฏิบัตินะครับก็สำหรับวันนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ